อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือทิศที่สิบเอ็ด โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโญ วิธีจัดการกับจิตใจไม่ให้ทุกข์เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุด บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สุขและทุกข์เป็นแรงสะท้อนซึ่งกันและกัน ที่ใดมีสุขมาก ที่นั้นจะมีทุกข์มาก ที่ใดมีสุขน้อย ที่นั้นจะมีทุกข์น้อย บัณฑิตย่อมเห็นแจ้งสภาวะของธรรมชาติ เห็นแจ้งความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่ง จึงแสวงหาที่ไร้สุขไร้ทุกข์ ตราบใดที่ยังข้องในการเสวยเวทนา ย่อมติดสุขติดทุกข์ สรรพสิ่งเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ปรากฏแก่ญาณปัญญาท่านผู้ปฏิบัติธรรมว่าเป็นมายา สิ่งทั้งปวงเป็นเพียงความเกิดดับไร้ตัวไร้ตน ไร้เราไร้เขา เมื่อเห็นดังนี้ย่อมสละความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน เมื่อเห็นแจ้งสภาวะธรรม ย่อมถอนอุปาทานในการเสพเสวยเวทนา เมื่อไร้ตัวไร้ตน ไร้เราไร้เขา จึงไร้สุขไร้ทุกข์ นั่นจึงเป็นความดับเย็น เป็นสันติธรรม พระนิพพานย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนทางยินดีต้อนรับคนหกล้ม ความผิดพลาดเป็นครูมิใช่ตราบาป เอาความผิดพลาดมาเป็นตราบาปจะไม่เกิดการแก้ไขพัฒนา คนดีคือผู้แก้ไข ได้มีโอกาสแก้ไขก็ดีที่สุดแล้ว อย่าหวังว่าจะไม่ให้แปดเปื้อนเลย อยู่ในโลกก็มีผิดพลาดเป็นธรรมดา ความผิดพลาดไม่ใช่ความชั่ว ไม่รู้จักคิดแก้ไขนั่นแลจึงชั่ว ผ้าที่ไม่เคยเปื้อนเลยจะมีหรือ เมื่อเปื้อนก็ซักให้สะอาด เปื้อนที่ไหนขยี้ตรงนั้น ทุกสิ่งในโลกแก้ไขได้ ยกเว้นแต่จะไม่คิดแก้ไข เมื่อเลิกละความชั่วก็จะกลายเป็นคนประเสริฐขึ้นมาได้ คนดีจะคิดแก้ไข คนไม่ดีจะคิดแต่แก้ตัว บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก การเสแสร้งนั้นหลอกได้แต่คนอื่น ไม่สามารถหลอกตัวเอง มโนธรรมของทุกคนนั้นมีอยู่ ทำชั่ว ทำเลวนั้นฝืนมโนธรรม เดือดร้อนอยู่ในใจของผู้ทำชั่ว มโนธรรมของตัวเองจะลงโทษ จะกระวนกระวายไม่สบายใจ เวลาทำชั่วขึ้นมาไม่จำเป็นต้องมีใครรู้ มโนธรรมของตัวเองจะลงโทษเอง ผู้ทำบาปจะหาความสุขใจไม่ได้ ถึงหน้าตาชื่นบานแต่อกตรม บัณฑิตจึงมีความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป ไม่ยอมทำชั่วแม้ลับตาคนอื่น เพราะให้เกียรติตัวเองที่ก็เป็นคน บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อขึ้นสูงสุดจะคืนสู่สามัญ เพราะปัญญาสูงสุดจึงแสดงออกซึ่งความกลมกลืน เพราะรู้แจ้งสรรพสิ่ง จึงเห็นว่าสิ่งทั้งปวงมีค่าเสมอกัน เพราะรู้แจ้งโลกธาตุจึงไม่แบ่งแยกสิ่งทั้งปวง ไร้เขา ไร้เรา ไร้เกิด ไร้ดับ เมื่อมีเขาก็มีเรา เมื่อมีเราก็มีเขา เมื่อมีเกิดก็มีดับ เมื่อมีดับก็มีเกิด เมื่อไร้อุปาทานจึงไร้ความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีตัวตนสำหรับเป็นเราเป็นเขา ไม่มีตัวตนสำหรับเกิดดับ เมื่อไร้อุปาทานก็ไม่แสวงหาสิ่งใด ไม่ต้องการบรรลุเป็นอะไร เมื่อจิตไม่รอคอยสิ่งใด ปัจจุบันขณะจึงเป็นคำตอบ ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีก รู้สึกถึงความสม่ำเสมอของโลกธาตุ เมื่อขึ้นสูงสุดจะคืนสู่สามัญ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ความดีที่เราทำไว้นั้นมีค่าทั้งสิ้น แม้แต่ความดีเล็กน้อย ความดีเล็กน้อยที่เราสร้างอาจช่วยแก้ปัญหาใหญ่ได้ อย่าประมาทในคุณค่าของสิ่งเล็กน้อย กระเบื้องแตกรูเดียวอาจทำให้น้ำเจิ่งนองทั้งห้อง ของเล็กนิดเดียวอาจเป็นสิ่งจำเป็น ข้อดีบางอย่างของตัวเราอาจเล็กนิดเดียว แต่อาจเป็นเล็กนิดเดียวที่ขาดไม่ได้ ความดีและความชั่วนั้นเป็นของที่ไม่ควรประมาทว่านิดเดียว ดีนิดเดียวก็คือดี ชั่วนิดเดียวก็คือชั่ว ดอกมะลิดอกเดียวก็หอม อุจจาระนิดเดียวก็เหม็นคลุ้ง ดอกมะลิดอกเดียวกับอุจจาระนิดเดียวให้ความรู้สึกต่างกันไกล ความดีและความชั่วนั้นไม่ควรถือว่านิดเดียว บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บัณฑิตเกิดมาสร้างความดีและประโยชน์สุขไว้ในโลก โดยไม่เรียกร้องชื่อเสียงและผลประโยชน์ ท่านผู้ใฝ่ในการสร้างบารมีจะมีจิตน้อมไปในการให้ รื่นเริงในการสละมากกว่าครอบครอง สมหวังในความไร้มากกว่าความมั่งคั่ง ยินดีในการให้มากกว่าการรับ ทำความดีโดยไม่คิดครอบครอง ให้โดยไม่หวงห่วงอาลัย เพลิดเพลินกับรอยยิ้มของคนอื่นมากกว่ารอยยิ้มของตนเอง สร้างผลงานโดยไม่คิดถึงผลตอบแทนเข้าสู่ตน ให้ได้แม้ของหวง สละได้แม้คนที่รักมาก จิตโปร่งเบาสบายหลังจากการให้นั้นคุ้มค่ากับของที่เสียไป ลงความเห็นว่าใจนั้นสำคัญกว่าวัตถุธาตุทั้งปวง เมื่อใจดีจะได้ที่พึ่งที่คนทั้งหลายหาพึ่งได้ยาก กุศลที่เกิดขึ้นในใจจะเป็นที่พึ่งที่ถาวรมั่นคงมาก ยิ่งศรัทธาก็ยิ่งปีติ ยิ่งปีติก็ยิ่งศรัทธา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบ เวลาเกิดมาเราก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลย เวลาตายไปเราก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลย สมบัติทั้งหลายคือสิ่งที่ผ่านมาเพื่อจะผ่านไปทั้งสิ้น แล้วจะหวงอะไรไว้เล่า แล้วจะเสียดายอะไรเล่า การให้ทานเพื่อสละนั้นคือบารมีที่สูงยิ่ง ไม่ให้เพื่อทวงบุญคุณ ให้แล้วไม่เสียดายภายหลัง การสละเป็นรสชาติอันประเสริฐของการให้ทาน ผู้ยินดีในการให้ทานย่อมยินดีในรสชาติของการสละ ยินดีในการให้ ยินดีในการสละ ก็เต็มอิ่มบริบูรณ์แล้ว ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนอย่างอื่นอีก ท่านผู้มีปัญญาย่อมพยายามฝึกตนให้แกล้วกล้าในทาน ได้ให้ก็พอแล้วไม่ต้องการสิ่งใดอีก ไม่ต้องการแม้แต่คำขอบคุณ ปรารถนายิ่งที่จะสร้างทานบารมีให้เต็มรอบ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ทิศที่สิบเอ็ด ของหลวงพ่อชุมพล พลปัญโญ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์